ผมอยู่ท่ามกลางขุนเขาของตำบลตกพรม อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีครับ พาพี่น้องมาเยี่ยมชมสวนผลไม้พร้อมที่ดินนะฮะจำนวน 100 ไร่นะครับ ภายในสวนก็จะมีเรื่องของนะฮะทุเรียนหมอนทองนะครับ มังคุด ที่ดินจะเป็นลักษณะนะครับของไหล่เขานะฮะเป็นเนินเขานะครับพี่น้อง ซึ่งทางขึ้นเนี่ยจะเป็นลักษณะของนะฮะ เป็นทางดินนะฮะซึ่งเราจะต้องเดินขึ้นจากเนี่ยด้านล่างเนี่ยไปถึงด้านบนก็อยู่ประมาณสักนะครับ200-300 เมตรนะฮะ ลักษณะนะครับจะเป็นในเรื่องของป่าดิบชื้นนะครับ ดินดีนะครับมีแหล่งน้ำนะฮะสามารถที่เราเนี่ยจะทำในเรื่องของสวนผลไม้ยั่งยืนได้แบบถาวรนะครับ เราจะห่างจากชุมชนเข้ามานะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 2-3 กิโลเมตรนะครับ การเข้ามานะครับก็เราจะต้องใช้รถ 4 wheel นะครับพี่น้องขับเคลื่อน4ล้อนะฮะ ถึงบริเวณสวนนี้เป็นสวนยางนะครับเนื้อที่จำนวน 10 ไร่นะครับนอกจากนั้นจะมีลำไย 10 ไร่ ที่เหลือจะเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะฮะอีกประมาณสัก 30 ไร่ครับ ที่นี่อากาศดีมากนะครับมีบ้านพักอยู่หนึ่งหลังนะฮะบริเวณสวนนี้นะครับจะมีทุเรียนอายุ 5-15 ปีเนี่ยอยู่ประมาณ 300 ต้นครับ โซนผลไม้และมังคุดนี่อยู่ประมาณสัก 40 ไร่นะครับพี่น้อง ซึ่งในส่วนนี้นะฮะ บริเวณที่100 ไร่เนี่ยก็จะมีเรื่องของนะครับ ทุเรียนนะครับ อยู่ประมาณ 300 ต้นนะฮะแล้วก็มังคุดที่พี่น้องเห็นนี่ 200 กว่าต้นนะครับ เอกสารนี้ภบท.5 นะครับ เป็นที่ลักษณะ เป็นลูกเนินเขานะฮะ สลับสูงต่ำนะฮะเป็นเรียกคู่ไป สวนผลไม้พร้อมที่ดิน 100 ไร่แปลงนี้นะครับ เราจะห่างจากตัวเมืองจันทบุรีก็อยู่ประมาณที่ 38 กิโลเมตรครับ บริเวณพื้นที่ข้างเคียงนะครับพี่น้องครับก็จะเป็นในเรื่องของสวนทุเรียนของเพื่อนบ้านเรานะฮะ ที่เห็นข้างหน้านี่นะครับก็จะเป็นนะฮะ สวนทุเรียนหมอนทองทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยที่เห็นต้นสวยๆนะฮะ ดูงดงาม ซึ่งถ้าสวนของเรานะฮะดูแลให้ดีๆในลักษณะแบบนี้นะครับทุเรียนก็จะสวยแบบนี้นะฮะ ล้วนแต่เป็นขุมทรัพย์กลางป่าเขาทั้งนั้นเลยครับเนาะ สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับพี่น้องวันนี้สวนผลไม้100ไร่พร้อมที่ดินนะฮะตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีแปลงนี้นะครับเปิดทำการขายกันอยู่ที่8 ล้านบาทครับ8 ล้านบาทเอกสารนะครับเป็นเอกสารของภบท.5นะฮะซื้อขายสิทธิ์ครอบครองนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับก็สามารถที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ 0991463979 คุณต้อเล่นที่ดินหรือพี่น้องจะติดตามผมผ่านช่องทางของ YouTube นะครับ เล่นที่ดิน Channel ฝากกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเทปหน้า เราจะกลับมาพบกันใหม่ มีความสุขทุกคนโชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ